ครับ สวัสดีครับ forza ทุ่งครูประชาอุทิศนะครับ วันนี้เราก็ จะมา ไล่รถคันนี้นะครับ คันนี้นะครับกล้วยหอมนะฮะ <coughs> ตามหา 200G ครับ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์เขากันว่า ทำไมถึงอยากได้ 200G นะฮะ อันนี้เดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยครับ วันนี้เรามาตามหา 200G ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเดี๋ยว
นี่
จะลองเป็น step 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 ไป
ใช่
ครับ step แรกนี่ไล่เม็ด12
ก็
13ยังไม่โดนกันเท่าไหร่เดี๋ยวไปไล่กันเรื่อย
เดี๋ยวครับ 200G นี่คือ200กิโล
ๆใช่200 กิโลคือรถอ่ะน้ำหนัก
<laughs>
อ๋อ
รถอ่ะ
โอเค
อันนี้เราก็ ไล่ก็คือแบบว่า ลองดูถ้ามันขาดมันเหลือยังไงเดี๋ยวก็ปรับแต่งจูนกันข้างถนนเดี๋ยวนั้นเลยครับ
ใช่ครับครับ
มี
ร้านนี้ดีครับนี่ครับคือไล่จนลูกค้าพอใจ
เดี๋ยวตัวแทนร้านหน่อยครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ นี่ มีนนะครับอยู่ในกลุ่มเรานะครับนะฮะ ชื่อร้านอะไรนะครับ
MF ไปเป็นกาลาดครับ
นี่ไล่กันสดๆดิบๆอย่างนี้เลยนะฮะเดี๋ยวยังไงลองมาดูผลงานของคลิปนี้แล้วกันนะฮะ
ต้องไล่อย่างนี้แหละ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคครับเดี๋ยวเราก็เตรียมตัวออกกันไปจับ GPS กันแล้วครับเดี๋ยวคันนี้หงแดงเดี๋ยวเราจะไปจับกับเขาด้วยนะฮะสนุกสนุกนะครับ โอเคไป
เห็นรถลูกพี่ผมจอดอยู่นี่เอง
นี่ครับ
เลยครับ
ขอด้วยความขอบคุณจากทางร้านของชำนะครับขอบพระคุณมากครับ ใครผ่านไปผ่านมาแวะกินน้ำได้นะครับเทสรถเสร็จแล้วก็หิวน้ำกินร้านนี้เลย
มา meeting นะมาจัด meeting ที่นี่ไหม
นี่ อันนี้ทำการไล่เม็ดกันเดี๋ยวนี้เลยครับสดๆร้อนๆนะครับ นี่ ทำเดี๋ยวนี้แก้เดี๋ยวนี้เลยครับ
เนี่ย ไม่จบวันนี้จบวันไหนวะ
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ โอเค มาครับ รอบที่เท่าไหร่แล้วครับนี่
อันนี้รอบที่3ครับ
รอบ
สองครับ
เอาสองอ่ะ
สองครับ
อ๋อที่เปลี่ยนนะครับโอเค
เอาที่สองที่สอง โอเค
ดูนะครับ
จะเล่าที่สามเร็วไปนะ
ไป เดี๋ยวมีโดดนอนด้วยครับเดี๋ยวมีโดดนอนด้วย
โดนนอนเลยเหรอเกินไป
มา
หาแบบ
<laughs>
จริงเคยแล้วไปได้กินได้เลย
เข้ามาเข้ามารถมา
ไม่ต่าง เขาบอกไม่ต่าง
มันว่างๆครับ
ว้าว